สวัสดีนะคะท่านผู้ชม Mae Tum Channel มาแล้วนะคะ ไปชมขบวนเรือลากจูงค่ะท่านผู้ชมเรือโป๊ะเบานะคะ วิ่งมาแต่ไกลนู่นเลย โค้งวัวแหลมนะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ฝั่งตรงข้ามกับขวามือเป็นร้านอาหารขาวละออที่ลิซ่าแบ็คพิงมาทานนะคะท่านผู้ชม วิวบรรยากาศชายแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรือมันหัวทิ่มนะเรือโป๊ะลำแรกท่านผู้ชมหัวทิ่มท้ายโด่ง ถ่วงน้ำมาหรือเปล่า <laughs> ถ่วงน้ำหรือเปล่าน่าจะถ่วงนะเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆอีกสักหน่อยนะคะระดับขอบเรือเป็นยังไง มาแล้วนะคะ ดูกันสิกี่เรือโป๊ะ เจดีย์องค์เหลืองๆเจดีย์พระศรีสุริโยไทยนะคะท่านผู้ชม บรรยากาศใกล้ค่ำ6 นาฬิกาแล้วมั้งเนี่ย <laughs> 6 นาฬิกาแล้วท่านผู้ชม ฝั่งองค์เจดีย์นั้นเป็นฝั่งของเมืองอยุธยานะคะ สวยมากน้ำมานะคะท่านผู้ชมน้ำขึ้นน้ำแดงแป๊ดเลย ไหลแรงไหลเชี่ยวด้วย สีเรือโป๊ะไม่มีเรือตรงท้ายนะคะ ระวังน้ำไหม ลุ้นอยู่ตุ้มลุ้นอยู่นะคะท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆชาวเรือนะคะตอนนี้ก็เดินเรือกันยากลำบากขึ้นนะคะเพราะว่าน้ำไหลแรงไหลเชี่ยว ช่วงมีสินค้าล่องเรือล่องดินล่องทรายไปนี่โค้งนี้ชาวเรือบอกว่า น่าเป็นห่วงนะคะท่านผู้ชม เลี้ยวโค้งแบบเอียงๆมาเลยนะคะพี่กัปตัน วันชัยเจริญทรัพย์ค่ะ สองลำแรกถ่วงน้ำนะคะท่านผู้ชมขอบสันเรือจมนะคะ แล้วก็หัวทิ่มท้ายดง <laughs> สองโป๊ะสองลำแรกจะลำใหญ่กว่าโป๊ะสองลำสุดท้ายนะคะ เรือโป๊ะมีหลายขนาดนะคะ อย่างที่ตุ้มบอกสามลำท้ายนั้นเตี้ยและก็เล็กกว่าไม่ได้ถ่วงน้ำนะคะท่านผู้ชม ไม่ดูสองขบวนเลยนะคะท่านผู้ชมดูท้ายเรือโป๊ะลำสุดท้ายนะมีเรือตรงขนสินค้ามานะคะ เรือโป๊ะเบาเหมือนกัน เป็นหัวเรือลากเรือไม้นะคะ ตุ้มให้ดูคลิปนี้ถึงสองขบวนเลยนะคะ หัวเรือลากเรือไม้มาสามเรือโป๊ะค่ะท่านผู้ชม ลากตามกันมา นี่ก็วิ่งไปป่าโมกอ่างทองนะคะกว่าจะไปถึงก็ 2-3 ทุ่ม เรือโป๊ะเปิดไฟแล้วนะคะ บรรยากาศสวยมากยามเย็น เสียงนกร้องเช้าๆก็เสียงนกร้องนะคะ วันนี้โชคดีที่ตุ้มมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมชมนี่ฝนไม่ตก เพราะว่าช่วงเช้าตกชุ่มไปแล้ว กระแสน้ำยังไม่แรงจัดนะคะ พี่ๆชาวเรือก็วิ่งทวนกระแสน้ำมา ทวนมาตั้งแต่นู่นแหละ ถ้าดินเอาดินเอาทรายขึ้นแถวนนทบุรีนู่นนะคะ วิ่งทวนกระแสน้ำมาตลอดทาง ก็วิ่งทวนไปถึงอ่างทองแล้วค่ะท่านผู้ชม ถ้าน้ำกระแสแรงมากๆจะต้องใช้หัวเรือลากสองลำนะคะ ลำเดียวไปไม่ไหว มาแบบเอียงๆอีกลำหนึ่งแล้วเลี้ยวโค้งสไลด์แบบเอียงๆของพี่กัปตันหัวเรือลากเรือไม้นะคะ ให้ชมกันแบบภาพโพเพโพเพพระอาทิตย์ตกดิน สวยงามมาก เรือโยงเปิดไฟกันแล้วนะคะท่านผู้ชมทั้งสองขบวนเลย ไม่ได้ถ่วงน้ำนะคะ เรือโป๊ะเบานะสำหรับขนดินขนทรายนะคะท่านผู้ชม บรรยากาศดีมาก จิ้งหรีดเลไลร้องแล้วนะคะ พบค่ำแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมเรือก็วิ่งไปไกลแล้วนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ